ตอนแรกผมสมัครทหารเกณฑ์ครับผมใจรักครับทหารเกณฑ์เป็นอยู่ที่ค่ายใหญ่ครับ ค่ายเสนาณรงค์ร5001นะครับผมจริงๆแล้วใจก็อยากอยู่กับครอบครัวนะครับ เป็นทหารมันมีเวลาอยู่กับครอบครัวน้อยครับเวลาออกทำงานครับคิดอยู่แล้ว 50-50 ต้องเกิด เพราะเราไม่รู้ใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราผู้ก่อการร้ายครับเผากล้องวงจรปิดที่โรงเรียนบ้านสายหมอครับแล้วก็ชุดผมจะเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ครับผู้ก่อการร้ายก็ จุดชนวนระวางระเบิดนะครับ ตาซ้ายครับโดนสะเก็ดที่หัวโดนสะเก็ดนะครับตาซ้ายบอดนะครับแล้วก็ซี่โครงหักสี่ซี่ครับ
แต่เหมือนพวกผมกลางคืนก็ไม่ได้หลับแน่นอนครับ2 ชั่วโมงนี่ผมว่าเยอะได้ครับแน่นอน <laughs> แต่ละคืนแต่ละคืน ต้องเดินต้องลาดตระเวนกลางคืนเนาะเที่ยงคืนกว่าจะได้หยุด เพราะเราไม่รู้ว่าผู้ก่อการร้ายอยู่ตรงไหน ก่อสร้างต่อเติมบ้านให้กับชาวบ้านครับผู้ยากไร้ครับ ผู้ก่อความรุนแรงก็ได้กดชนวนระเบิด ทำให้ขาด้านซ้ายและด้านขวาด้านซ้าย เละครับไอ้กระดูก หักแล้วก็ข้อเท้าเละแล้วก็ด้านขวาหักขยับตัวไม่ได้ <laughs> นอนอยู่กับที่นะ ตาด้านซ้ายมองไม่เห็นหูด้านซ้ายก็ ไม่ได้ยินครับแค่หูแต่เลือดไหลออกด้านขวา <coughs> กระจกตาก็มันเป็น มันมัวมองไม่เห็นนะ
ผมคิดแบบนี้ในใจผม เราเกิดมา ทุกคนต้องตายผมคิดแบบนั้น จริงๆก็อยากปฏิบัติหน้าที่ต่ออยากทำงานต่อแต่ได้ทำได้แค่นี้ก็ภูมิใจครับ ได้ช่วยชาติแค่นี้
อยากจะเดินทางเส้นทางอาชีพทหารต้องทำใจว่า ตายจะตายตายอย่างมีเกียรติดีกว่าตายที่ว่ามันได้ ไม่มีเกียรติมันไม่ได้อะไร
เขาก็เลือกเลยที่จะลงไปปฏิบัติหน้าที่ที่จังหวัด ชายแดนภาคใต้นะคะโดยเลือกที่ค่ายอิงคยุทธบริหาร ปัตตานีค่ะ แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ราชการตั้งแต่นั้นมาเป็นเวลา จน เสียชีวิต7 ปีค่ะ
มี คนไทย3คนที่ไปหาของป่า แล้วก็ถูกยิงตายคนหนึ่งอีก2คนบาดเจ็บ ทหารที่ไปด้วยเขาก็บอกหมดไม่ไอ้ผู้กองไม่ต้องไปก็ได้แกก็ต้องไปก็ว่าเป็นความรับผิดชอบแต่รถที่แกไปเป็นรถที่ว่าไม่รถเกราะนะ เป็นรถที่ตัดสัญญาณ เห็นทหารที่ไปเล่าแกจะแซงขึ้นไปนำหน้ากันที่หนึ่งอ่ะ พอแซงปุ๊บผมปึ้มพอดีเลยนะ แกบอกว่าเป็นทหารต้องเสี่ยงถ้าทหารกลัวชาวบ้านจะอยู่ไงแกวันนั้น
น้องบอกว่า สันติสุข จะเกิดขึ้นได้ ต้องมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน เขาจึงอยาก สร้างสันติสุข ให้กับที่นั่น แล้วก็ให้ประชาชนทั้งไทยพุทธมุสลิมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
เขาไปพบปะสังสรรค์ประชาชน แถวแถวอบต.บาเจาะค่ะน่าจะเป็นตอนขากลับ ที่ไปพบปะกับประชาชน ก็ โดนโจรประกบยิงตอนแรกก็คิดว่าแบบ แค่แบบบาดเจ็บอะไรประมาณนี้ไม่ได้คิดว่าเขาจะเสียชีวิตตกใจทำอะไรไม่ถูกเลยก็คือแบบ เหมือน สติหลุด ตัวหนูเองหนูก็เคยแบบคิดอยากจะไปแต่คือเขาไม่ให้ไปก็คือเขารู้ว่าที่นั่นมันอันตราย แต่คือเขาก็แบบเขาภูมิใจที่เขาได้ไป เขาเคยบอกว่าเขาสมัครลงไปเอง เหมือนเขาเต็มใจที่จะลงไป
แม้ชีวิตที่สูญเสียจะกลับคืนมาไม่ได้ แต่คนข้างหลังต้องดำเนินชีวิตต่อไปได้ ด้วยเล็งเห็นถึงความเสียสละในการปกป้องอธิปไตยของชาติ ทุกหยาดเหงื่อแรงกายเพื่อให้ประชาชนรอดพ้นจากภยันอันตรายและดำรงไว้ซึ่งความผาสุก ไทยประกันชีวิต จึงมอบความคุ้มครองให้กับเหล่าทหารกล้าในสังกัดกองทัพบกมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2530 โดยเป็นบริษัทประกันชีวิตแห่งแรกและแห่งเดียวในโลกที่ดูแลชีวิตทหารไทย ภายใต้สองกรมธรรม์พิเศษคือ กรมธรรม์แบบภัยสงครามและพิทักษ์พล คุ้มครองทั้งในกรณีเสียชีวิตและทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงทั้งในยามปฏิบัติภารกิจราชการสนามและยามปกติ ตลอดระยะเวลา 37 ปี บริษัทได้มอบเงินสินไหมทดแทนแก่ครอบครัวนายทหารที่เสียชีวิตและทุพพลภาพจนถูกปลดประจำการรวมกว่า 19,000 นาย คิดเป็นเงินสินไหมทดแทนรวมกว่า 1,291 ล้านบาท นอกจากนี้ยังได้มอบเงินคืนแก่กองทัพเพื่อใช้เป็นสวัสดิการด้านอื่นๆรวมกว่า 79 ล้านบาท
ค่ะก็คือเงินก้อนนี้ก็จะเป็นประโยชน์เกี่ยวกับ การศึกษาของลูกก็คือจะส่งให้เขาได้เรียนจนถึงระดับสูงๆตามที่เขาแบบว่าคาดหวังไว้ ก็อยากจะขอบคุณประกันชีวิตค่ะที่ดูแลครอบครัวของทหารทุกคน
ดีใจครับที่ ได้เงินก้อนนี้มานะครับผม ก็จะเป็นทุนสำหรับครอบครัวนะครับไปซื้อที่ทำปลูกสวนผลไม้ก็เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ นะครับ
ก็ได้เงิน ภัย ประกันในของภัยสงครามครับที่ทางหน่วยเขาเป็นคนทำมาให้ก็มาซื้อบ้านหลังนี้ครับ ที่เปิดร้านอยู่ทุกวันนี้ครับ
ขอบคุณไทยประกันชีวิตที่ได้มอบสินไหมทดแทนให้กับครอบครัวนะคะการ ให้ตำแหน่งทดแทนซึ่งพี่ชายของน้องจะเป็นคนเข้ารับราชการทหาร ในส่วนของกำลังพล กองทัพบกนะคะ
ขอให้น้องไป ในภพภูมิที่ดี ไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้ครับผมจะดูแลครอบครัว ต่อจากน้องเองครับอยากทำหน้าที่ต่อจากน้องให้ดีที่สุดครับ
เขาภูมิใจมากๆกับอาชีพทหารของเขานะ เขาบอกว่าทหารต้องอดทนต้องเสียสละ กำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ ถึงแม้ชีวิตก็ต้องอุทิศได้เมื่อเป็นทหารก็บอก เขารักในอาชีพนี้มาก คุณแม่ก็ภาคภูมิใจ ที่เขา ยอมเสียสละชีวิตจวบจนวินาทีสุดท้าย
อยู่เพื่อความรักหรืออยู่เพื่อความฝัน อยู่เพื่อศรัทธาหรืออยู่เพื่อความหวัง อยู่เพื่อชีวิตตัวเองหรืออยู่ไปเพื่อใครกันให้ตัวฉันตายแต่ชื่อยังต้องอยู่เพื่อใคร